สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูแหม่มพาเพลินนะคะ วันนี้เรามาฟังข่าวกันนะคะ เปิดใจลุงพล หลังเข้าวงการ ไม่คิดฉวยโอกาสดังจากคดีชมพู่ ลุงพล ควงคู่ป้าแตนพร้อมด้วยจินตหรา พูนลาภ เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเต่างอย2ที่อมรินทร์ทีวี ลั่นไม่คิดฉวยโอกาสดังจากคดีชมพู่ ลุงพล ควงคู่ป้าแตนพร้อมด้วยนักร้องเสียงดัง จินตหรา พูนลาภ เปิดตัวมิวสิกวิดีโอเต่างอยที่อมรินทร์ทีวี โดยลุงพลเผยความในใจว่าตนไม่ได้เกาะกระแสน้องชมพู่เสียชีวิต สร้างให้ตัวเองมีชื่อเสียง ตนก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรู้ว่าใครทำร้ายน้อง ทุกวันนี้ตนก็ไม่ได้ทำงานเลย หากเรื่องนั้นๆไม่ได้ออกจากปาก ตนไม่สนใจ ตนมองว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาในครอบครัว ส่วนการร่วมงานกับจินตหรา พูนลาภในเพลงเต่างอยเวอร์ชั่น 2 เป็นการสร้างสีสันให้กับงานเพลง ส่วนเงิน 100,000 บาทที่ได้รับจากจินตหราเป็นสินน้ำใจในการร่วมถ่าย MV ด้วยกัน ด้านจินตหรา พูนลาภเผยว่าตอนแรกๆไม่ได้คิดทำเพลงร่วมกัน เกิดขึ้นจากที่มีงานไหว้ศาลพญาเต่างอย ที่วางแผนกันทุกปีอยู่แล้ว เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ให้ชวนลุงพลมาร่วมงานไหว้ศาลกัน ตนอยากให้โฟกัสที่การทำงานมากกว่าเรื่องคดีความ ซึ่งลุงพลไม่ได้มีการพูดเรื่องค่าตอบแทนใดๆ ในเรื่องผลงานที่ปล่อยออกมา นอกจากนี้ลุงพลยังเผยด้วยว่าไม่เคยคิดว่าตนเองจะดังหรือมาถึงจุดจุดนี้ ส่วนงานรีวิวสินค้าก็มีบ้าง แต่ขอใช้ผลิตภัณฑ์ก่อน หากใช้ดีเป็นสินค้าอะไรก็ได้ขอเป็นสินค้าที่คนไทยทำ งานโชว์ตัวมีของอุ๊บที่หามาให้ ช่วงนี้ตนไม่มีรายได้เข้าครอบครัว จึงรับงานโชว์ตัวที่นักปั้นดัง อุ๊บวิริยะ หามาให้ ซึ่งตนขอย้ำว่าทั้งอุ๊บวิริยะและไอซ์สารวัตรเป็นเพียงที่ปรึกษา ส่วนผู้จัดการคือป้าแตนผู้เป็นภรรยา หากจะรับงานใดๆต้องผ่านป้าแตนก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ครูแหม่มด้วยนะคะ จะไม่ได้พลาดคลิปต่างๆ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ